ตุเจ้ามาแล้ว <laughs> ตุเจ้าตุเจ้า นะ ไปส่งนักเรียนนะ <laughs> มีรถรับส่งนักเรียนด้วย เมื่อเช้าฟัง ธรรมะ นะ เมื่อเช้าฟังธรรม ว่าพระพุทธเจ้านี่โปรดยันคนบ้า นะ เศรษฐีคหบดีพระราชามหาโจรองคุลิมาน นะ เทวดาทั้งหลาย จนไปถึงคนบ้า พวกเราเคยเห็นคนบ้าไหม คนบ้านะหัวฟูๆนะไม่ใส่เสื้อผ้า เดินหลงกระเทอะกระเซาะกระเซิงค่ำไหนนอนนั่นนะรู้จักไหม นั่นนะคนบ้า ท่านยังโปรดได้เลยนะ อย่างพวกเรานี่จิ๊บจิ๊บ <laughs> ฮะ อันนั้นแบบไม่ใส่เสื้อผ้าเลย นะ ที่นี่ก็ไม่ใส่เสื้อผ้าก็มี <laughs> กันไล่ตะครุบ <laughs> นะ เรื่องนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้เราได้รู้จักกับหลวงตาเหมือนกันนะ เรื่องนี้เรื่องของที่พระพุทธเจ้าโปรดคนบ้าเนี่ย เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนั้นเราอยู่ที่ถ้ำพระ นะ อยู่ที่ถ้ำพระที่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ใกล้ๆกับถ้ำฤาษีสมบัติ นะ วันนั้น ลูก ของโยมเปี้ยว7 เดือนหรือ9 เดือนนี่แหละเราจำไม่ได้นะ ตาย เด็กตาย พอลูกตายเนี่ยเขาไม่มีที่พึ่งตอนนั้น โยมเปี้ยวก็ได้มา เขาเรียกว่า หาที่พึ่งเนาะ นิมนต์เราไปสงเคราะห์ที่เกาะเต่าหน่อยเมื่อก่อนเขาอยู่ที่เกาะเต่า นะเขาทำร้านขายยาอยู่บนเกาะเต่า นะทีนี้พอลูกตายเนี่ยเหมือนตัวเองไม่มีที่พึ่งแล้ว ไม่รู้จะพึ่งอะไรว่างั้นมันไม่มีที่ให้อยู่เลย นะก็เลย นิมนต์เราให้ไปหาหน่อยที่เกาะเต่าแบบไปช่วยสงเคราะห์หน่อยแบบมันไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ นะเราเลยได้ไปจำพรรษาที่เกาะเต่า นะ เหตุที่ได้รู้จักกับหลวงตาสินทรัพย์ จรณธรรมโมแห่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็คือเหตุนี้ นะ เราอยู่จำพรรษาที่เกาะเต่า นะก็ได้พูดโปรดสงเคราะห์ แนะนำ นะ ก็เล่าเรื่อง นางปัตตาจารานี่แหละให้โยมเปรี้ยวฟัง นะนางปัตตาจารา นะ เป็นคนที่สูญเสียทุกอย่าง นะ สามีก็ตาย ลูกสองคนก็ตาย นะ พ่อแม่ก็ตายพี่ชายก็ตาย ตายหมด ได้เล่าเรื่องนี้ให้ โยมเปรี้ยวฟัง นะ ทีนี้พอช่วงใกล้ออกพรรษา เนาะ เราก็เลย หาครูบาอาจารย์ให้นะ ก็ไปเปิดดูครูบาอาจารย์องค์ไหนที่สอนธรรมะอยู่อย่างเงี้ย ก็ไปเจอหลวงตา เสียงหัวเราะมาก่อนเลย <laughs> นะ ก็เลยไปเปิดให้เขาฟังนี่ฟังดูฟังดู นะ ก็เลยได้รู้จักกัน นะยาวมาเลยที่หลวงตาได้ไปถ้ำนมผาเพราะโยมเปี้ยวนิมนต์ไปที่บ้าน นะแล้วก็เลยแจ้งว่าอ้าวถ้าหลวงตามาทางนี้ก็นิมนต์มาที่ถ้ำนมผาด้วย ท่านก็เมตตา นะ ไปเจอกันที่ถ้ำนมผา นะ นั่นคือที่มา ที่ได้รู้จักกันกับหลวงตาสินทรัพย์ เนาะ แต่เมื่อเช้านี้เราฟังธรรมะเกี่ยวกับเรื่องนางปัตตาจารา คนบ้า ไม่มีสติสตางค์ค่ำไหนนอนนั่น นะวันนี้จะเล่า เรื่องนางปัตตาจาราให้ฟังเพื่อเป็นเครื่อง ระลึกถึง นะเพื่อเตือนสติพวกเราชาวพุทธ นะจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลัง ทุกข์อยู่ เนาะ เรื่องมันมีอยู่ว่านางปัตตาจาราเนี่ยเป็นลูกของเศรษฐี นะ พ่อแม่นี่ห่วงมากมีพี่ชายหนึ่งคนกับลูกสาวนะ ไม่ให้ใครเห็นขังไว้บนปราสาทอย่างเดียว นะ พอนางเริ่มโตเป็นสาว นางก็ได้ ไม่ได้คุยกับใครได้คุยแต่คนใช้ นะทาสนะ ก็เลย รักกัน กับทาสนะ จนวันหนึ่งที่ ลูกเศรษฐีต่างเมืองเนี่ยเขาต้องการจะมาแต่งงานกับ นางปฏาจารา นางปฏาจาราก็เลยไปเล่าให้คนรักฟัง นะ คนรักก็เลย ทำยังไงต้องพากันหนี นะก็เลยพากันหนีไปอยู่ที่ชนบท นะไปอยู่ที่บ้านนอก ภาษาบ้านเราเรียก ไปอยู่ตามบ้านนอก นะไปอยู่ในที่ที่คนไม่รู้จัก นะ พอไปอยู่ด้วยกันแล้วก็มีลูกด้วยกัน นะมีลูกด้วยกันนางก็พร่ำบอกเวลาที่ผู้หญิงท้องเนี่ยเขาจะมองหาที่ที่ปลอดภัยที่สุดเขาก็นึกถึงบ้าน ว่าพ่อแม่เรา จะคุ้มครองเราได้ก็คุยกับ คนรักคุยกับสามีว่าเรากลับ ไปที่บ้านไปคลอดที่บ้านดีไหม แต่ด้วยความที่สามีนี่เป็นทาส กลับไปนี่ต้องโดนเฆี่ยน คือตายแน่นอน นะ เพราะความเป็นทาสนี่จะกลัวเจ้านายมาก นะ นางพอพูดเสร็จก็บายเบียงไปบายเบียงมาก็ นางก็ได้หนีไป แต่ไปคลอดลูกที่กลางป่า นะสามีกลับมา ที่บ้านไม่เจอก็ไปตามกลับมาได้คลอดลูกเสร็จแล้ว นะ คนแรก พอเวลาผ่านไปอีกนะ ได้ลูกคนที่สอง นะ นางก็คิดเหมือนเดิม เวลาที่คนจะคลอดลูกคนท้องเนี่ยจะคิดถึงที่ที่ตัวเองปลอดภัยที่สุด นะก็เลยบอกกับสามีว่าเราควรจะกลับไปคลอดลูก ที่บ้าน ก็เหมือนเดิม นะแต่วันนั้นเดินทางไปแล้ว นะ เหมือนกับมันไม่ใช่ช่วงฤดูฝน นะแต่กลับมีฝนฟ้าคะนอง นะมีพายุ ฤดูร้อนเข้า นะ พายุเข้า นะ ฟ้าครึ้ม นะมรสุมเข้าฝนตกหนักตัวนี้เปียกโชกกัน ไปกับลูกกับท้องแก่ๆนะไปถึงที่กลางป่าติดฝนอยู่ นะ สามีก็ตามไป พอไปถึงก็ จะไปช่วยหาตัดใบตองอะไรมาช่วยมุงแดด มุงฝน นะ ไปช่วยดูแลกัน ก็ออกหา จนเช้านะจนค่ำมืดจนเช้าสามีก็ไม่กลับมา นางจนคลอดลูกเสร็จแล้วนะ นะพอคลอดลูกเสร็จแล้ว นางก็เลย จูงลูกคนนึงแล้วก็อุ้มลูกแดงๆนั่นนะ ตามหาสามี นะไปเจอสามีอยู่ที่โพนปวก นอนตายอยู่ นะโดนงูกัดตาย โดนงูพิษกัดตาย นะ นางนี่ร้องไห้เลย คือที่พึ่ง เดียวของนางในชนบทเนี่ยมีแค่สามีคนเดียว นะ สามีตายนางก็ แต่เพิ่งคลอดลูกมาตัวเองก็ไม่มีแรง ก็ทิ้งศพไว้อย่างนั้นแหละ นะไม่รู้จะทำยังไง ใจก็นึกถึงบ้านยังไงก็ต้องกลับไปที่บ้านให้ได้ นะ มือหนึ่งก็จูงลูกอีกข้างหนึ่งก็อุ้มลูกเล็กๆแดงๆไปด้วย นะ พอไปถึง นะ เขาเรียกว่ามันเป็นน้ำหลากคือพายุเนี่ยตกมาเนี่ยแรงมากจนน้ำป่าไหลหลากเป็นทางน้ำ นะ นางก็เลย บอกให้ลูกคนโตเนี่ยรออยู่ฝั่ง ด้านนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่จะไปลองอย่างดูว่า เราจะพอเดินผ่านกันได้ไหมนะ แม่ก็เลยอุ้มลูกคนเล็กไปฝั่งข้างนู้นก่อน พอไปถึงฝั่งข้างนู้นแล้ว น้ำมันก็ระดับหน้าอกเกือบคออย่างเงี้ยนะ ก็เอาลูกไปปูไปวางไว้บนใบไม้ที่ปูไว้ นะ แล้วจะข้ามกลับมารับลูก นะ เพราะว่าต้องอาศัยการอุ้ม นะ ในจังหวะที่ นางปฏาจาราเนี่ยเดิน ลงไปได้ยังไม่ถึงกลางบ่อน้ำที เหยี่ยวมองเห็น เด็กตัวแดงๆนึกว่าเนื้อนึกว่าชิ้นเนื้อ บินโฉบลงมานะนางก็ตกใจ กระโดดโลดเต้นเพื่อที่จะไล่เหยี่ยว นะ เหยี่ยวก็ไม่ได้สนใจเนาะมันเห็นอยู่แต่มันไม่กลัว มันเข้าใจว่าเป็นเนื้อนี่คืออาหารของมัน มันก็มาหยิบเอา เด็กเล็กๆขึ้นไปเป็นอาหาร ในขณะที่นางกำลังกระโดดโลดเต้นนั่นนะ ที่จะขึ้นไปไล่เหยี่ยวตอนนั้นนะ ลูกชายคนโตแกเข้าใจว่าแม่เรียก นะ เด็กก็เลยเดินลงมาในลำธารน้ำก็พัด ไหล ไป หายไปเลยสุดเลยมองไปสุดไม่เห็นลูกเลย หัวใจนางนี่ขาดลงตรงนั้นเลย นะ เพิ่งจะสูญเสียสามีไป นะ แล้วยังมาเสียลูกอีก2 คน นะ นางก็รวบรวมกำลังสติที่มีอยู่จะต้องกลับไปถึงที่บ้านให้ได้ นะ บ้านนางอยู่ที่เมืองสาวัตถี นะ พอกลับไปถึงก็ไปถามหาบ้านเศรษฐีท่านบ้านเศรษฐี ไปทางไหน อ๋อท่าน เศรษฐี อยู่ที่เชิงตะกอนว่างั้น เมื่อคืนนี้มีพายุ โหมกระหน่ำลงมาหนักทำให้ปราสาทที่เศรษฐีอยู่นั้นพังลง นะเศรษฐีพร้อมภรรยาและพี่ชาย โดน บ้านพัง ถล่มทับตายไป ขณะนี้ยังไฟยังไม่มอดเลยยังเผาอยู่เลยอยู่บนเชิงตะกอน นะ นางเพียงได้ยินเท่านั้นนะ โลกของนางนี่คือ พังเลย นะ คือผ้านี้ก็ไม่สนใจแล้ว นะ กลายเป็นคนเสียสติไปเลยคือสติขาดไปเลย นะ หัวฟูเดินไปที่ไหนคนไม่รู้ก็เอาเศษขยะมูลฝอย นะ ไปโปรยใส่บ้างหัวนี่ฟูเลยเสื้อผ้าไม่ใส่ นะ ค่ำตรงไหนแกก็นอนตรงนั้น เดิน อยู่ในเมืองเดินวนอยู่ นะค่ำตรงไหนนอนตรงนั้นค่ำกลายเป็นคนขาดสติ นะ จนวันหนึ่ง นะนางได้เดินเข้าไป ในสำนัก ของพระพุทธเจ้า นะ ด้วยญาณของพระพุทธเจ้าเห็น นะ ทุกคนเห็นคนบ้านี่ไล่นะ เพราะไม่ใส่เสื้อผ้าหัวฟูไม่อาบน้ำเนื้อตัวมอมแมม คนเห็นนี่เขาไล่นะไล่หนีไล่หนีเข้ามาทำไมคนบ้าออกไป คนบ้า นะไล่หนี พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อย่าไล่นางเลย ในโลกนี้เว้นไว้แต่เราแล้ว ไม่มีใครที่จะช่วยนางได้ว่างั้น ให้นางเข้ามาว่างั้น นางก็เดิน ไปจนในเขาเรียกว่าอะไรในต่อหน้าสำนักของพระพุทธเจ้า นะ พระพุทธเจ้าตรัส คำหนึ่งขึ้นมาว่า เธอจงมีสติขึ้นมาเถิดน้องหญิงเธอจงมีสติเป็นที่พึ่งเถิด ท่านตรัสคำเดียว นางระลึกขึ้นมาได้ ฮะ แล้วนางก็ร้องไห้ออกมาใหม่ นะ ร้องไห้ นะ พอร้องไห้เสร็จ พอเริ่มรู้สึกตัว นางก็เล่าเรื่องที่นาง นะ ที่นางได้ประสบมาเล่าถวายพระพุทธเจ้าฟัง นะ บอกว่าลูกตายแล้ว สามีตายแล้ว พ่อตายแล้วแม่ตายแล้ว นางไม่มีที่พึ่งแล้วว่างั้น ร้องไห้ นะ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยตรัสว่า น้ำตาที่เธอเสียอยู่ให้กับ บิดามารดาให้กับลูกหลานที่เธอร้องไห้อยู่เนี่ย มันช่างน้อยนัก นะ กับน้ำตาที่เธอ ร้องไห้ กับความพลัดพรากที่เธอเที่ยวอยู่ในวัฏจักรที่น่าสงสารอันแสนยาวนานนี้ นะ น้ำตาของเธอนี่ มันน้อยเกินไป ถ้าเทียบกับน้ำตาที่เธอเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ น้ำในมหาสมุทรนี้ ยังน้อยกว่า นะ บุคคลเป็นอันมาก นะที่หลงอยู่ในวัฏจักรที่น่าสงสารนี้น้ำตาของเขามากมายยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทรนี้ เธออย่าเป็นผู้ประมาทเลย นะเธออย่าได้ประมาทอยู่เลย นะ บุคคลที่มีสติสัมปชัญญะ นะตั้งมั่นอยู่ในกุศลกรรมบท นะเป็นผู้ไม่ประมาทในศีลเป็นผู้ซื่อตรง มีความจริงเป็นที่พึ่ง บุคคลนั้นจะล่วงโอคะแห่งสงสารไปได้ นะในขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสนางได้เห็น ธรรมะที่ปรากฏขึ้นว่า ความสูญเสียไม่ได้มีเฉพาะตัวเอง ทุกคนมีความสูญเสียทุกคนมีความพลัดพราก นะ เห็นความจริงว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเสื่อมสลายและดับลงไป เลยขอทูลบวช นะ ทูลบวช เป็นภิกษุณีในสำนักของพระพุทธเจ้า นะ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงอนุญาตให้บวช นะ เมื่อบวชแล้ว นะ นางไปเห็นน้ำนะเมื่อบวชแล้วนางก็ปฏิบัตินะเป็นผู้ที่ถูกยกขึ้นมาว่าเป็นผู้ที่ รู้ธรรมวินัย นะเป็นผู้ที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยมากนางปฏาจารา นะเป็นเอตตะคะด้านหนึ่ง นะของภิกษุณีที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง นะ ในขณะที่นางบรรลุธรรมนั่นนะ เหมือนกับว่านางกำลัง ล้างเท้า นะ นางตักน้ำกระบวยแรก นะ น้ำกระบวยแรกตักปุ๊บมันก็ซึมลงไป ในผืนแผ่นดิน นางก็ตักอีกขันหนึ่งปุ๊บเท มันก็ กว่ามันจะซึมแล้วมันก็เลื่อนไปหน่อยนึง มันไปได้ไกลกว่าเดิมหน่อยนึงแต่มันก็ซึมลงไป นะพอตักขันที่สามปุ๊บมันก็เลยไปอีกหน่อยนึงปุ๊บ นางก็ประจักษ์ขึ้นมาในใจตนว่า นะ ชีวิตคนเราบางคน ตายเร็ว นะบางคนตายช้า นะบางคนอยู่จนแก่ถึงตาย นะ แต่ไม่มีใครสามารถ ต้านทานความตายไปได้เลย ใจของนางที่ประจักษ์แจ้งตอนนั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์ นะ นางได้ถูก แต่งตั้งยกขึ้นมาว่าเป็น ภิกษุณีผู้เลิศทางธรรมวินัย นะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรน้อมมาสอนตน นะเป็นเรื่องที่ควรน้อมมาสอนตนตั้งอยู่ในความไม่ประมาท นะ เห็นพวกเราดูเห็นไหมว่าพวกเราบ้าบอคอแตกแล้ว นะ พวกเรานี่เรื่องเล็กไปเลย นะ สำหรับคนบ้า นะ พระองค์ทรงสามารถ สงเคราะห์เกื้อกูลได้อย่างน่าอัศจรรย์จริงๆนะน้ำพระหฤทัยนี่ เที่ยง นะ เราเข้าใจว่าเราทุกข์แสนสาหัสแล้วเรามองดู สิ่งที่พระองค์ทำกับพวกเราสินะ เป็นทุกอย่างให้กับพวกเรา เลี้ยงดูพวกเราอยู่ นะอาหารบิณฑบาตเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ทุกอย่างที่พระองค์ทำต่อพวกเราดูสินะ มันหาประมาณไม่ได้เลยเนาะ พวกเราเดินอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้า นะ พวกเราได้เกิดมาแล้วก็รู้จักสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้บริสุทธิ์ นะไม่ควรประมาทในกรรมทั้งหลาย นะไม่ควรยินดีในการทำความชั่ว นะเป็นผู้ที่ควรงดเว้นจากความชั่ว เนาะ วันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนเนาะอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วขออนุโมทนาบุญนะ ยะถาวารีวหาปุราปริปุเรนติสังคารังเอวะเมวะอิโตดินนังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมินชันตุ สัพเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวันชันตุสัพบโรโควินาสตุมาเตวัตวันตรายโยสุขีดีขายุโกภวะอภิวานทนาสีริสนิจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏดันติอายุวันโนสุขัง ภะรัง